น้องน้องเราอะรุกเลยรับ
รุกหรือรับ อันนี้ผมไม่รู้ แต่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ มีกลุ่มงานปฏิบัติการยุติธรรมเชิงรุกอะครับ
เจโด
พร้อมดำเนินการช่วยเหลือทันทีหากคุณตกเป็นผู้เสียหายในคดีอาญา
เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบฟรีฟรี ไม่ได้เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบฟรีฟรี เข้าถึงกระบวนการยุติธรรมแบบฟรีฟรี
หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวต่อเอง อะไรวะ เดี๋ยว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  เฮ้ยหยุดดิ หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวต่อเอง มีทั้งศูนย์บริการร่วมกระทรวงยุติธรรม ที่ปรึกษากฎหมายก็มี
และยังได้รับการชดใช้จากผู้กระทำความผิด
ยังยังไม่หยุดอีกชดใช้อะไรอ่ะ บ้านเหรอ รถเหรอ
ไม่ใช่เป็นการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ
เอาเหรอ
และยังมีสิทธิ์ไกล่เกลี่ยขอให้ความช่วยเหลือ
อ่ะถ้าไกล่เกลี่ยไม่ได้ล่ะ
ก็สามารถยื่นฟ้องแพ่งเกี่ยวเนื่องในคดีอาญาตามมาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่งได้
อ๋อ
และยังได้รับการเยียวยาจากรัฐ
เยียวยาอะไรอ่ะ
เยียวยาตามพรบเยียวยายังไงล่ะ
อ๋อ
สุดท้ายอ่ะเรามีความช่วยเหลือทางด้านอื่นๆด้วยนะ
แล้วช่วยอะไรได้บ้างล่ะ
นี่ไงคุ้มครองพยาน นอกจากนี้ถ้าหากท่านต้องการที่พักพิงเราสามารถประสานส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นๆด้วย
หากท่านต้องการเรียนรู้เพิ่มเติม ท่านก็โทรมาสิ สายด่วนกระทรวงยุติธรรม หนึ่ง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  กด เจ็ดเจ็ด
กดสิกดสิ กดสิกดสิ
กดสิกดสิ
กดสิ